เมื่อตี 2แล้วพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง เฉลี่ยพระอาทิตย์ขึ้นที่เนี่ยประมาณตี 4:30ถึงตี 5ครับ กลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืนครับ เป็นธรรมดาที่ทะเลแถบหนาวฝั่งนี้ครับค่อนไปทางขั้วโลกเหนือ อย่างคลิปที่ผมเคยลงไปอ่ะตี 2:30อ่ะยังกับ6โมงครึ่งบ้านเราครับ แล้วก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นเร็วด้วย แล้วถามว่าปรับเวลานอนยังไงก็คือ ก็แค่เข้าไปในเรือแล้วก็นอนครับ เพราะว่าในเรือมันแดดมันไม่ส่องอยู่แล้วครับ เป็นห้องเป็นพื้นที่อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นแบบบ้านแล้วมีระเบียงมีหน้าต่างมีอะไรทุกที่นะ บนเรือต่อให้มีหน้าต่างมันก็นอนได้ปกติครับ ปิดม่านปิดอะไรก็ปรับเวลาปกติ เมื่อวานเนี่ยมีแสงเหนือที่ประเทศแคนาดาอีกแล้วนะ ผมไม่เห็น แต่ไปถามพี่คนไทยที่เขาเปิดร้านขายของอยู่ที่เมืองจูโน่阿拉สกาเขาบอกว่ามันมีอยู่ตลอดเราไม่เห็นเอง เออทำไมผมไม่เห็นวะอยากเห็นมากๆครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้ทุกคนดูถ้าเห็นนะ หรือใครรู้ไหมว่ามันมีอะไรที่แบบแจ้งเตือนแสงเหนือหรือพวกแอปพลิเคชันอะไรพวกเนี้ย มีเพื่อนผมอยู่ Ovation of the Sea อ่ะเป็นนักดนตรีเหมือนกัน ถ่ายตรงแสงเหนือหัวเรือสวย